สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราพาทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้โรงเรียนสองภาษานะคะ ท่านไหนที่ อยากจะอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ หรือว่าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อจะสร้างบ้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนค่ะ ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เพราะว่าในโซนบ้านฉางฝั่งทะเลค่ะ จะมีโรงเรียนที่เป็นขนาดใหญ่อยู่ที่จริงๆมีหลายที่นะคะ แต่ว่าที่เป็นที่ขึ้นชื่อก็จะมีโรงเรียนรักภาษาใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ใกล้หาดพยูน เมื่อกี้เราพาทุกคนไปอยู่ไปดูที่ดินใกล้หาดพยูนแล้วนะคะ ซึ่งก็ตรงนั้นก็อยู่ใกล้โรงเรียนรักภาษานะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นโรงเรียนสองภาษานะคะ อยู่ติดกับถนนพลา แล้วก็ในบริเวณโรงเรียนสองภาษาก็จะมีโรงเรียนนานาชาติเนาะหรือเรียกว่าเป็นโรงเรียน จี ไอ เอส นั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะที่ดินตรงนี้ที่เราแบ่งขายตรงนี้ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยสิบ ตารางวา จะอยู่ใกล้กับโรงเรียนสองภาษานะคะ ซึ่งถ้าจากตรงนี้ไปเดินไปที่โรงเรียนก็ประมาณแค่ประมาณ ห้า นาทีก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านนะคะ ตรงนี้ไฟฟ้าประปาพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะเราทำรั้วคาวบอยให้เห็นแบบนี้สวยงามเลยนะคะ เพราะว่าเราทำแนวแปลงให้เห็นชัดเจนตรงนี้ เพราะรูปแปลงอ่ะมันจะเป็นรูปแปลงเดียวกับโฉนดเลยนะคะ เราทำให้ลูกค้าได้สามารถที่จะเห็นแนวแปลงได้อย่างชัดเจนนะคะ ไฟฟ้าประปาก็ขยายเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าที่ซื้อตรงนี้พร้อมโอนแล้วก็พร้อมให้ทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่จะนำโฉนดไปยื่นกู้ธนาคารเพื่อจะแบบกู้เพื่อสร้างอะค่ะ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่ามีโฉนดแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินขนาด ขนาดเล็กกว่าหนึ่งไร่ค่ะ ตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรวม แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านแปลงด้านหน้านะคะกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่ามีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่แล้วเรียบร้อยไม่เหงานะคะ ไม่เปี่ยวเข้ามาจากถนนพลาก็ได้ เข้ามาจากถนนข้างสนามบินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าได้สองทางเลยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะความสะดวกของที่ดินแปลงนี้ก็คือถนน แปด เมตร เหมือนกันยกเป็นสาธารณะแล้วเรียบร้อย ไฟฟ้าประปาขยายเข้ามาให้แล้วเรียบร้อย ท่านไหนที่ซื้อแล้วเนี่ยค่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย หรือว่าจะซื้อเพื่อเก็บอะค่ะ ตรงนี้เรามีรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้ให้ชัดเจนเลยนะคะ สามารถที่จะสร้างต่อหรือว่าสามารถที่จะแบบว่า ทำใหม่ก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำอะไรค่ะ แนวแปลงเราก็ทำให้ชัดเจนเลยตรงนี้นะคะ พื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ Eastern Star นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขา แบ่งเอาไว้สำหรับทำที่อยู่อาศัยอนาคตก็จะมีโครงการบ้านจัดสรรของ Eastern Star ละค่ะขยายเข้ามาใกล้ๆเราแล้วก็ถนนตรงหน้าโครงการของเราอะค่ะก็เชื่อมเข้าไปยังในสนามกอล์ฟได้เหมือนกันนะคะนี่ความสะดวกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นตรงนี้มีแน่นอนค่ะแล้วก็ด้วยความที่มันใกล้สนามบินเนาะแล้วก็ใกล้โรงเรียนด้วยดังนั้นตรงนี้นะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินทำบ้านนะคะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่แนะนำค่ะแต่ว่า แปลงนี้ด้วยความที่อยู่ใกล้สนามกอล์ฟอยู่ใกล้สนามบินแล้วก็ลายล้อมไปด้วยที่อยู่อาศัยค่ะตรงนี้ราคาก็จะปรับขึ้นมาหน่อยนึงเป็นตารางวาละ เก้าพัน นะคะแล้วก็ขนาดแปลงก็จะเล็กลงมาหน่อยนึงคือเริ่มต้นที่สองร้อยสิบตารางวานะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะเผื่อท่านไหนอยากเห็นบรรยากาศรอบๆไปไปด้วยกันนะคะจะได้รู้ว่าตรงนี้ค่ะมันบรรยากาศเป็นอย่างไรแต่ว่าที่เห็นเป็นต้นไม้เยอะๆไม่ต้องกังวลนะคะเพราะถัดจากทิวต้นไม้ไปก็จะเป็นส่วนของสนามกอล์ฟไปแล้วแล้วก็บางส่วนนะคะเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ซึ่งเจ้าของดั้งเดิมเขายังไม่ได้ขายนะคะหรือบางแปลงที่ติดกับเราเนี่ยถูกแบ่งเป็นแปลงย่อยประมาณแปลงละหนึ่งงานสองงานแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีคนจองแล้วเรียบร้อยรอแค่ขึ้นสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นเองนะคะตรงนี้ค่ะท่านไหนที่มาจองไว้ได้ตอนนี้ก็คือได้ราคาที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวานะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศโดยรวมไปด้วยกันนะคะนะคะเดี๋ยวไปดูกันด้วยกันเลยค่ะโอเคเนี่ยค่ะนี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะแปลงนี้เราเราจะ ให้ลูกค้าได้สังเกตได้ง่ายคือเราทำรั้วสีขาวแบบนี้ไว้ให้รั้วคาวบอยสีขาวนะคะเพื่อให้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจนนะคะเพราะว่าแปลงตรงนี้ค่ะด้วยความที่ขนาดแปลงไม่เท่ากันนะคะแม้ว่าเราเริ่มต้นที่สองร้อยสิบอะค่ะแต่ละแปลงอะตอนนี้มีอยู่สี่แปลงเนี่ยจำนวนขนาดแปลงไม่เท่ากันเราก็เลยทำรั้วไว้ให้ลูกค้าได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะท่านไหนที่เข้ามาดูก็สังเกตจากแนวรั้วได้เลยค่ะแนวแปลงตามแนวรั้วก็จะเป็นแนวรูปแปลงตามในรูปโฉนดที่ดินเลยค่ะแปลงนี้ออกโฉนดแล้วเรียบร้อยนะคะโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจเข้ามาดูแล้วก็ชอบค่ะสามารถนัดวันจองนัดวันโอนได้เลยที่สำนักงานที่ดินบ้านฉางนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นถนนภายในก็จะกว้างอยู่ที่แปดนะคะไฟฟ้าประปาก็มีให้ทุกๆแปลงแล้วเรียบร้อย ลูกค้าท่านไหนที่โอนเป็นชื่อตัวเองแล้วก็สามารถที่จะไปขอมิเตอร์ได้เลยนะคะขอมิเตอร์น้ำมาใช้ได้เลยค่ะแล้วก็ขออนุญาตทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือที่เห็นด้านหน้าเนี่ยแปลงนี้จะ สองร้อยสิบตารางวาก็จะได้ถนนสองด้านนะคะแปลงนี้ถือเป็นแปลงมุมค่ะก็จะได้ถนนด้านหนึ่งก็คือตรงที่รถจอดอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกถนนอีกด้านหนึ่งค่ะถนนแต่ละด้านเนี่ยกว้างแปดเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แปลงนี้เป็นแปลงด้านในจะมีเนื้อที่อยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าตารางวาค่ะหน้าแปลงก็จะเป็นถนนแปดเมตรแล้วก็ความกว้างของหน้าแปลงอยู่ที่สิบเมตรแบบนี้นะคะ นี่คือพื้นที่ด้านใน ตรงนี้เราปรับที่ดินเป็นระดับเสมอกันหมดเลยนะคะนี่ค่ะเป็นพื้นที่โดยรอบของแปลงนี้ทำแนวรั้วให้แบบนี้ได้เห็นชัดเจนเลยค่ะ อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าแนวแปลง รูปแปลงแต่ละแปลง จะไม่เชิงเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่สวยงามหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราก็เลยต้องทำรั้วให้เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นแนวแปลงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็แนวแปลงแต่ละแปลงเนี่ยค่ะมีรั้วสีขาวแบบนี้รอบหมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนู้นด้านหน้าเป็นแปลง แปลงแรกก็ลูกค้ากำลังสร้างบ้านนะคะนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ในโครงการก็จะไม่เหงานะคะมีบ้านเพื่อนบ้านขึ้นมาหนึ่งหลังแล้วนะคะแล้วก็โซนนี้ที่ลูกค้าถมไว้อะค่ะตอนนี้ก็เพื่อนบ้านเป็นชาวต่างชาตินะคะเดี๋ยวปลายปีน่าจะมาสร้างนะคะตอนนี้ก็คือถมปรับดินไว้ก่อนเนาะส่วนแปลงนี้ก็ยังว่างอยู่รอลูกค้าจองนะคะแล้วก็แปลงนี้โซนนี้ก็รอลูกค้าจองค่ะลูกค้าท่านไหนที่ สนใจจะเลือกสองแปลงสามแปลงติดกันก็ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะโซนนี้สามแปลงว่างอยู่ก็สามารถเลือกติดกันได้เลยค่ะก็จะได้เนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าๆนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะคะตรงนี้เดี๋ยวในคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าแถวนี้ค่ะใกล้เคียงอะค่ะมันเป็นโครงการของ Eastern Star เนาะเป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวม ตรงนี้เราปรับระดับดินให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้สูงขึ้นก็ถมเพิ่มขึ้นเหมือนแปลงนี้ค่ะแต่ว่าแปลงนี้ก็ค่อนข้างถมสูงไปหน่อยเนาะเป็นแปลงมุมนะคะหลังนี้ก็น่าจะสร้างปลายปีส่วนแปลงนี้ก็สองร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะแปลงนี้ทุกๆแปลงเอ่อจะเป็นราคาที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวานะคะเอาจำนวนตารางวาคูณที่ เก้าพัน ได้เลยจะมีเฉพาะแปลงนี้ค่ะที่ตั้งราคาไว้ที่สองล้านนะคะด้วยความที่ได้ถนนสองด้านแล้วก็เป็นแปลงมุมนะคะแล้วก็ท่อประปาของแปลงนี้นะคะก็อยู่ติดสองด้านเลยลูกค้าสามารถเลือกจุดได้เลยว่าจะตั้งมิเตอร์ที่ตรงไหนนะคะตอนนี้ค่ะการขอมิเตอร์ชั่วคราวของไฟของประปาก็จะเสียตังค์ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นค่ามิเตอร์ชั่วคราวเนาะเดี๋ยวเวลาเราไปเป็นเป็น มิเตอร์ถาวรก็อาจจะขอราคาขอค่าประกันคืนได้ส่วนไฟฟ้าค่ะตอนนี้ก็ถ้าเป็นไฟฟ้าชั่วคราวมิเตอร์ไฟฟ้าชั่วคราวก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน นะคะ ถ้ามีโฉนดเป็นชื่อลูกค้าแล้วก็สามารถไปขอติดตั้งได้เลยค่ะในช่วงก่อสร้างนะคะสะดวกมากค่ะไม่ถึงอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาติดตั้งให้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เราขยายท่อขยายเสาไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้ตรงนี้จะเป็นโฉนดแล้วเรียบร้อยนะคะเราแบ่งแปลงย่อยแล้วเรียบร้อยถนนทุกๆแปลงเป็นสาธารณะแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะรูปแปลงก็จะตามแนวรั้วสีขาวที่เราทำให้เลยนะคะเป็นรูป รูปในโฉนดเลยค่ะเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นได้ชัดเจน ค่ะรูปแปลงตรงนี้บางแปลงอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้แหละค่ะแต่เนื้อที่ก็จะเป็นเนื้อที่ตรงตามโฉนดหมดเลยค่ะไม่มีพื้นที่แบ่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะพื้นที่โดยรวมบรรยากาศโดยรวมของแปลงนี้ สวยๆเลยค่ะถนนก็แปดเมตรนะคะถนนแปดเมตรไฟฟ้าประปาให้หมดเลยนะคะแปลงนี้แปลงนี้เราแบ่งแยกมาได้ประมาณนานแล้วนะคะเพราะว่าโฉนดออกเรียบร้อยแล้วก็เลยเป็นแปลงที่ลูกค้าสามารถนัดโอนได้เลยค่ะไม่ต้องจองก็ได้นะคะถ้าลูกค้าพร้อมเนาะแต่ถ้าลูกค้าไม่พร้อมก็สามารถจองแล้วก็ ทำสัญญากำหนดระยะเวลากันอีกทีได้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวม ตรงนี้เป็นทางเข้ามาก็กว้างที่แปดเมตรนะคะ นี่คือการขยายไฟฟ้าเข้ามาด้านในค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบที่ดินใกล้โรงเรียนค่ะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนเข้ามาดูด้วยความที่เป็นพื้นที่มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงแล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่ะ เงียบๆสงบแบบนี้นะคะแม้ว่าแม้ว่าตรงนี้อาจจะอยู่ใกล้สนามบินหน่อยนึงแต่ว่า ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในโซนที่เป็นเส้นเสียงนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงเลยเนาะ เนี่ยค่ะพื้นที่โดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะท่านไหนสนใจแปลงนี้สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้คือสองร้อยสิบค่ะส่วนด้านในตรงนี้ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ นี่คือท่อประปาที่ขยายเข้ามานะคะ ก็มาตรงหัวมุมพอดีแล้วก็แปลงนี้เป็นแปลงสองร้อยสี่สิบเจ็ดตรงนี้ก็ เก้าพัน บาทต่อตารางวาเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ ด้านในก็แบบนี้เลยมีรั้วรอบ มีรั้วรอบสีขาวแบบนี้ให้เห็นชัดเจนนะคะ ท่านไหนเข้ามาดูก็จะเห็นรูปแปลงที่ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะเพราะเราทำรั้วไว้ให้เลยค่ะเพื่อให้แบบสามารถที่จะกำหนดขนาดได้นะคะแล้วก็สามารถวางแผนได้คร่าวๆนะคะว่าจะตั้งบ้านตรงไหนทำที่จอดรถตรงไหนทำสระว่ายน้ำตรงไหนแบบนี้นะคะเพราะว่าพื้นที่สองร้อยกว่าตารางวาเนี่ยสามารถจะมีพื้นที่แบบ ทำสระว่ายน้ำได้เลยเนาะสำหรับท่านไหนที่ชอบสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ ขอบคุณทุกมากขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะตอนนี้ก็เป็นที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้โรงเรียนสองภาษาบ้านฉางนะคะอยู่ด้านหลังโรงเรียนค่ะก็ถ้าเกิดมาจากหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะก็จะขับมาตามถนนหลังโรงเรียนแล้วก็พอเจอ เจ บี Apartment นะคะ ขับเข้ามาตามถนนหน้า เจ บี Apartment ได้เลยนะคะขับตรงมาเรื่อยๆจาก เจ บี Apartment ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะมองขวามือค่ะก็จะเจอโซนที่เป็นล้อมรั้วสีขาวแบบนี้อยู่เลยก็เลี้ยวเข้ามาค่ะก็คือเป็นพื้นที่ในโครงการได้เลยนะคะหรือท่านไหนที่มาจาก ถนนข้างสนามบินอู่ตะเภาค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มองซ้ายมือที่เขียนว่าทางเข้าวัดคลองทรายนะคะขับเลี้ยวเข้ามาในถนนเข้าวัดคลองทรายค่ะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ถึงวัดค่ะจะเลี้ยวซ้ายอีกทีซอยแรกนะคะเลี้ยวซ้ายมาตามแนวถนนเลยแล้วก็มองซ้ายมือได้เลยค่ะก็จะเจอที่ดินแปลงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือท่านไหนมาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรในหน้าเพจได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะคะ ก็จะมีผังแปลงไว้ให้ค่ะ เผื่อท่านไหนจะจะได้รู้ว่าเอ๊ะแปลงไหนจะเหมาะสมดี หรือเอาขนาดแปลงเท่าไหร่ หรือจะรวมแปลงไหนค่ะ สามารถที่จะดูจากผังแปลงที่เราจะใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวา เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าโอนเลยนะคะ ราคาเสร็จสรรพสำหรับการโอนเลย แล้วก็เป็นโฉนดเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะ จะซื้อเอาไว้ทำบ้าน ซื้อเอาไว้เก็งกำไร กรณีแบบว่ารอให้สนามบินเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ารอให้โครงการรถไฟฟ้าสามเชื่อมสามสนามบินเข้ามาก่อนค่อยขายแบบนี้ก็ยินดีเลยค่ะ เพราะว่าราคา เก้าพัน บาทต่อตารางวาในโซนนี้แทบไม่มีแล้วเหมือนกันนะคะ เราจะบอกว่าทุกๆแปลงที่เราแบ่งขายค่ะ เป็นราคาที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเราแบ่งจากแปลงใหญ่มาเป็นแปลงเล็กเนาะ ต้นทุนของราคาที่ดินดั้งเดิมก็เลยเป็นต้นทุนที่เราสามารถเวลามาขายเป็นแปลงแบ่งแยกแล้วเนี่ยเลยทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์จากราคาที่ต่ำกว่าตลาดนะคะ แปลงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เก้าพัน บาทต่อตารางวาค่ะ ถ้าไหนสนใจก็เข้ามาดูได้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เพื่อนบ้านกำลังสร้างบ้าน อีกหน่อยเดี๋ยวสร้างเสร็จไม่เกินสองเดือนนะคะ เห็นเห็นผู้รับเหมาแจ้งมาอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยในโซนเดียวกันแล้ว ก็จะไม่เหงาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อีกหน่อยปลายปีหลังนี้ก็จะมาสร้างแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะยิ่งแบบมีสีสันมากขึ้นนะคะ ในโซนนี้ค่ะ ท่านไหนที่ชอบก็เข้ามาดูแล้วก็จองแปลงสวยก่อนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยสิบ ตารางวาค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทต่อตารางวานะคะ เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะ แปลงนี้ไม่ต้องรอโฉนดแล้วนะคะ เป็นโฉนดแล้วเรียบร้อยพร้อมโอนเลยค่ะ ท่านไหนสนใจแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยค่ะ บรรยากาศ สงบสงบแบบนี้เลยนะคะ จริงๆเช่นเคยค่ะ แปลงฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แปลงนี้ฝั่งตรงข้ามนี้ก็สองร้อยตารางวา รอลูกค้ามาสร้างบ้านเหมือนกัน แปลงนั้นก็สองร้อยกว่าตารางวา ก็รอลูกค้ามาสร้างบ้านเหมือนกันนะคะ มีคนจองไปแล้วเนาะ โซนนี้สองร้อยก็รอลูกค้ามาสร้างเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ มีคนจองไปหมดแล้วเลย ดังนั้น ตรงนี้ยังว่างอยู่ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ เข้ามาทาง ถ้าเกิดมาทางหลังโรงเรียนนะคะ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆจนกว่าจะมาเจอ เจ บี Apartment ค่ะ แล้วก็ ขับผ่านหน้า เจ บี มาเรื่อยๆค่ะ ให้ เจ บี อยู่ขวามือเรา ให้ เจ บี อยู่ขวามือนะคะ ขับตามถนนเส้นนั้นมาเรื่อยๆ ประมาณจาก เจ บี มาประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะมาเจอพื้นที่ตรงนี้ค่ะ อยู่ขวามือ จะมีรั้วสีขาวแบบนี้ให้เห็นชัดเจนนะคะ เข้ามาดูด้านได้ตลอดค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ให้เข้ามาดูได้เลยค่ะ ชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้เช่นเคยค่ะ แล้วก็ จะใส่พิกัดเอาไว้ให้ลูกค้าที่คอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะคะเผื่อท่านไหนจะเข้ามาดูเนาะเผื่อท่านไหนสนใจที่จะเข้ามาดูก็สามารถมาดูได้ตลอดเลยค่ะตอนนี้ถ้าท่านไหนเข้ามาดูก็จะเจอผู้รับเหมากำลังสร้างบ้านอยู่นะคะก็เห็นจะได้เห็นเลยค่ะว่าจะมีเพื่อนบ้านขึ้นแล้วนะคะหรือท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถสอบถามได้ตามเบอร์โทรในหน้าเพจได้เลยนะคะแปลงนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพัน บาทค่ะจะมีอยู่ให้เลือกอยู่หลายแปลงเลยเดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ไว้ให้นะคะสามารถดูแปลงได้แล้วก็รูปแปลงในผังอะค่ะก็จะตรงกับตรงนี้เลยก็จะมีแนวรั้วสีขาวให้ลูกค้าได้เห็นชัดเจนเลยนะคะชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะตรงนี้ตารางวาละ เก้าพัน บาทค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ